สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว บุญรวีตีข่าววันนี้ก็เอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันก็เป็นรายการของวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนพุทธศักราช 2564 ก็มาอัปเดตรายการกันก่อนนะครับ รายการนี้ก็เริ่มกันตั้งแต่เที่ยงเศษเป็นต้นไปหลังจากเราได้รับฟังการรายงาน ของ คณะกรรมการโรคติดต่อแล้ว ก็ได้เรื่องได้ราวได้ใจความว่าไอ้โรคร้ายต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่หายไป นะสบคก็แถลงออกมา เมื่อก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ ว่าวันนี้มันติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น กว่าเมื่อวาน 1,500 กว่าครับ วันนี้มันปาสูงลิ่วไปถึง 1,767 ราย ผู้ติดเชื้อ 1,767 ราย 1,767 รายเกือบ 1,800 ราย ป่วยสะสมเนี่ย 42,354 ราย และก็วันนี้จากการแถลงครับตายเพิ่มอีก2ราย เป็น101รายขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับเป็น100กับ1ราย ฟังแล้วก็เหนื่อยฟังแล้วก็ เพลียหัวใจจริงๆครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนไปนอนรักษาตัวอยู่ 13,568 ราย ได้รับวัคซีนเนี่ย แค่ไม่ถึง 1% ประชากรไทยมีทั้งหมด 67 ล้านคนครับ 67 ล้านคนเวลานี้ได้รับวัคซีนแค่ 600,000 กว่าคนเอง แค่ 600,000 คนเองครับ จาก 60 กว่าล้าน 600,000 คนเนี่ย มันช้าไปไหม ถ้าเปรียบเทียบกันในประเทศอื่นเนี่ยมันช้าไปไหม ผมจะถามท่านทั้งหลายว่ามันช้าไปหรือไม่ มันช้าไปครับ ขนาดประเทศกัมพูชาเนี่ย เขาฉีดวัคซีนเป็นหลักล้านแล้ว รัฐบาลทำอะไรอยู่ ผมตั้งข้อสังเกตด้วยตัวเองว่า กรณีของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย มันติดเรื่องการคว่ำบาตรวัคซีนกระมัง ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ครับ ว่า เขา คว่ำบาตรแบบธรรมชาติ คือประเทศใหญ่ๆประเทศยักษ์ใหญ่ อย่างอเมริกาก็ดี หรือว่าสหภาพยุโรปก็ดีเนี่ยเขาไม่สนใจ ประเทศไทย ถึงจะแม้จะมีทางการทูตด้วยการคบกัน ติดต่อประสานงานกันมีสถานทูตของประเทศของกันและกัน แต่ในแง่พันธมิตรเนี่ย แทบจะสูญหายไป ในการประชุม ประเทศประชาธิปไตย เขาไม่ได้เชิญประเทศไทยเข้าไปเลยครับ เขามองว่าประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตย มันเป็นประเทศที่สืบทอดอำนาจเผด็จการมาจากการยึดอำนาจเมื่อปี 57 แล้วพอมามีรัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับลวงโลก ให้เขาเข้าใจว่าเราเป็นประชาธิปไตย เมื่อเขาตรวจดูข้อหาต่างๆดูข้อความต่างๆแล้วมันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยสังเกตจากการเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนา 2562 พรรคเสียงข้างมากก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล เอาอย่างนี้ท่านคิดง่ายๆก่อนแล้วกัน ผู้สืบทอดอำนาจเขาเรียกว่ากลุ่ม3ป.มีสิทธิ์เลือกสมาชิกรัฐสภาเนี่ย เลือกได้250 คนนะครับ คน3คนเลือก250 คน แต่พี่น้องประชาชนคนไทย67 ล้านคนเนี่ยเลือกได้500 คน เลือกสมาชิกสภาผู้แทนได้500 คนเอามารวมกันเป็นสมาชิกรัฐสภาคือ750 คน ไม่ได้ตั้งพรรคการเมืองแต่มีเสียง250ในกระเป๋าซะแล้ว มันก็สามารถจะเลือกรัฐบาลได้ก็เลือกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเขาต้องการสืบทอดอำนาจชิงตั้งรัฐบาลซะก่อน นี่คืออันตรายสำหรับประเทศไทยที่จะไปคบค้าสมาคมกับต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองที่เขาเป็นประชาธิปไตย เขาคว่ำบาตรเราหลายครั้งแล้ว ยุโรปเนี่ย EC หรือสหภาพยุโรปเขาคว่ำบาตรเรา เขาไม่คุยกับเราเมื่อ 23 มีนาปีที่แล้ว ไม่ส่ง เจ้าหน้าที่ไปมาหาสู่การประชุมกันอะไรกันเพราะเขาตัด GSP เขาตัดสิทธิทางภาษีเราเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2558 หลังจากประยุทธ์ยึดอำนาจ ในสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันเขาตัด GSP ตัดสิทธิทางภาษีเรา เขามองว่าเราไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย และเขามองว่าเราเป็นประเทศที่ คุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน นี่เป็นเรื่องใหญ่ ของประเทศประชาธิปไตยที่เขามองอย่างนี้ เมื่อเขามองอย่างนี้ขนาดสหประชาชาตินะครับ สมาชิกสหประชาชาติ192ประเทศมีการประชุมสหประชาชาติมีการรายงาน ผลการประชุมมีการรายงานประจำปี แล้วเราก็โดนข้อหาว่าเป็นประเทศที่น่าละอายจากการคุกคามสิทธิเสรีภาพ ไอ้อย่างนี้หรือเปล่า ที่มันทำว่าให้เราไปซื้อวัคซีนที่ไหนที่ไหนที่ไหนกลับไม่ได้วัคซีนมาได้ที่จีนซึ่งเป็นไอ้วัคซีนชิโนแวค ได้แอสตราเซเนกาที่เขาโยนทิ้งไปหมดแล้ว แล้วเราจะเอาวัคซีนที่ดีๆอย่างไฟเซอร์หรือไบโอเทคเนี่ย ทำไมเราถึงซื้อไม่ได้ ทำไมเราถึงซื้อไม่ได้ นี่ก็คือปุจฉา ก็คือคำถามที่อยากจะถาม เมื่อวันที่15 เมษายนเนี่ยยุโรปเขาเลิกใช้แอสตราเซเนกาไปแล้ว เลิกใช้ไปแล้วครับ และเขาก็ซื้อเข้ามาใหม่ แอสตราเซเนกาของยุโรปที่เลิกใช้หรือของอเมริกาที่เลิกใช้เนี่ยเอาไปทิ้งบานเบอะเป็นภูเขาเหล่ากา ยุโรปหันไปใช้ไฟเซอร์ครับยี่ห้อไฟเซอร์ ประธาน EU ที่ชื่อว่านางออซูล่าเนี่ย เขาสั่งวัคซีนไฟเซอร์ฝั่งวัคซีนไบโอเทค50 ล้านโดสเอามาแทนไอแอสตราเซเนกา EU จะซื้อวัคซีนอีก250 ล้านโดสคือไอไฟเซอร์กับไบโอเทค อังกฤษเนี่ยมันซื้อจนล้นประเทศ คนอังกฤษมีประชากรประมาณเท่าเรานะครับ 66-67 ล้านคน สหรัฐอเมริกามีประชากรเกือบ300 ล้านคนเขาซื้อมาจนทิ้งจนล้นประเทศแอสตราเซเนกาเนี่ย แต่ของเราเนี่ย กำลังจะสั่งมา กำลังสั่งเข้ามาแล้วโดสบางโดสและก็มิถุนายนนี่จะเข้ามาอีก61 ล้านโดส ประเทศพัฒนาแล้วเขาทิ้งหมดแล้วแต่เราจะเอาเข้ามานี่มันคืออะไร มันคืออะไรกันครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ชิโนแวคสั่งเข้ามาฉีดให้แล้วนะฉีดให้กับประชาชนทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมรายงานให้ฟังคือฉีดไปแล้วเนี่ย 608,521 ราย นี่คือที่ฉีดไปนะครับ ฉีดไปนะครับ 600,000 กว่ารายเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นคนทั่วไป นะแล้วก็เป็นคนสูงอายุ ที่ฉีดครบ2โดสเนี่ย13 คนครับ เรื่องนี้ต้องพูดย้ำแล้วย้ำอีกอย่างผมพูดในรายการข่าวทะลุไมค์พรุ่งนี้ก็จะพูดเรื่องนี้อีก แต่วันเนี้ย ที่ตั้งใจจะคุยตั้งใจจะพูด ก็คือเรื่องของฝ่ายค้าน ไหนๆพูดรัฐบาลมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ยุติธรรมว่าเราไปเข้าข้างฝ่ายค้านก็ขอพูดเรื่องฝ่ายค้านเขากำลังจะแสดงลิเกเรื่องใหม่ ของฝ่ายค้าน เขาบอกไม่ได้แล้วจะต้องเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมถามว่าวันที่เท่าไหร่วะเขาบอกว่าเดือนพฤษภาวันที่22ที่จะเปิดสมัยประชุมสามัญ ผมบอกเฮ้ยเว้ยอะไรวะมัน จะช้าอะไรขนาดนั้น มันจะช้าอะไรขนาดนั้นมันช้าไปแล้วที่จะเปิดอภิปรายโควิด คือโควิดมันป่วยเพิ่มทุกวัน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  เพิ่มขึ้นทุกวันอย่างวันเนี้ย ติดเชื้ออีก 1,767 ก็ต้องไปนอนในโรงพยาบาล และตอนนี้โรงพยาบาลอื่นเต็มหมดทั้งเอกชนทั้งของรัฐมันต้องไปนอนโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามใครอยู่จังหวัดไหนก็นอนตรงนั้น ติดเชื้อสะสมพรวดเดียวอะ เมื่อวานก็ 40,000 วันนี้ขึ้นมาอีก ขึ้นไป 40,000 กว่าตายเพิ่มไปอีก2แล้วจะมีตายอีกไหมใครจะรับประกันได้ล่ะ นี่คือความผิดพลาดของรัฐบาลหรือเปล่า ผมตะโกนถามอย่างนี้ ตะโกนถามอย่างนี้ นี่แหละครับคือการคว่ำบาตรยุคใหม่เป็นการคว่ำบาตรทางธรรมชาติคว่ำบาตรคือการไม่อยากขายวัคซีนให้กับประเทศไทย นี่คือความเสียเปรียบที่เราปกครองในระบอบประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นความเสียเปรียบต้องยอมรับว่านี่คือระบอบประยุทธ์ ประยุทธ์จะทำ ระบอบของตัวเองที่เป็นระบอบไทยๆที่คุณเคยคุยไว้ว่าเฮ้ยบ้านเมืองต้องเป็นอย่างนี้ระบอบต้องเป็นระบอบของเราเองเป็นระบอบไทยๆไม่มีประเทศไหนเขาบ้าที่ทำอย่างเราหรอกครับ เพราะอำนาจมันไม่ได้มาจากประชาชน ฝ่ายค้านเขาก็เตรียม จะเล่นลิเก จะเล่นลิเกคือเอาไปครั้งหนึ่งแล้วตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เอาละดุเดือดเลือดพล่านพอหอมปากหอมคอแต่คราวนี้ เขาก็จะแสดงเรื่องใหม่ อย่างนี้ ประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า เมื่อมีการเปิดสมัยประชุมรัฐสภา 22 พฤษภาคม สสพรรคเพื่อไทยก็ลงพื้นที่จะพบปัญหาระบาดของโควิดและได้รับฟังความเดือดร้อนของประชาชนจะเข้าชื่อเสนอยติด่วน ให้รัฐสภาพิจารณาหาทางแก้ไขปัญหาโควิด เพราะมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลไม่สามารถพาวิกฤตออกไปได้ แต่ละปัญหาที่เข้ามารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขได้เลยที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการฉีดวัคซีนที่ล่าช้าไม่ทันต่อความต้องการ ที่สำคัญการระบาดรอบใหม่มีกระแสข่าวว่าคนในรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นควรให้สมาชิกรัฐสภาเสนอความเห็นให้แนวทางที่จะทำให้ประเทศพ้นวิกฤต เพราะลำพังรัฐบาลคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เห็นได้ชัดจากช่วงเวลาที่ผ่านมาประชาชนหมดศรัทธาการทำงานของรัฐบาลคือนี่เป็นเรื่องที่ประชาชนรู้แล้วคุณประเสริฐจันทรรวงทอง เขารู้หมดแล้วไอ้ที่คุณพูดมานะ คุณไปพูดในสภา เดี๋ยวก็โดน คนเขานินทาเปลืองค่าน้ำค่าไฟ เพราะไปด่าประยุทธ์ไว้ว่า คุณมาให้สัมภาษณ์มาแถลงข่าวเปลืองค่าน้ำค่าไฟนี่คุณก็จะพูดเปลืองค่าน้ำค่าไฟเอาเรื่องใหม่ๆเอาเรื่องใหม่ๆอย่างเจาะลึกอย่างที่ผมพูด แล้วทำไมต้องไปรอเขาเปิดสภาสมัยสามัญ22ทำไมต้องไปรอตอนนั้นทั้งที่คนเมืองไทยเนี่ยมันเดือดร้อนกันทั่วแผ่นดิน ไม่มีกินกันทั่วแผ่นดินพูดเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบจากโควิดบ้างหรือไม่ พูดเรื่องนี้สิและที่สำคัญไม่ต้องไปรอ22อ่ะขอเปิดสมัยวิสามัญอีกสิครับเปิดซะก่อนได้ไหม เพราะมันเป็นเรื่องร้อนๆรัฐบาลเนี่ย แทนที่จะออกมาแค่ไขขอโทษประชาชนผมถามว่ารัฐบาลขอโทษประชาชนบ้างไหมขอโทษบ้างไหมไปนอนป่วยกันหมื่นกว่าคนเนี่ย แล้วยังรอไอ้สะสมเฝ้าระวังอีกเกือบ700,000เนี่ย ขอโทษประชาชนบ้างไหมทั้งที่ประชาชนทั้งประเทศเขารู้ว่าเป็นความผิดมาจากรัฐบาล ตั้งแต่ครั้งที่สอง คนพม่าเข้ามาติดโควิดเข้ามา แล้วติดสินบนให้เจ้าหน้าที่ เรื่องนี้ก็เงียบฉี่ไป แม้กระทั่ง การพนันบ่อนที่ระยองก็เงียบฉี่ไป ติดคราวนั้นสมุทรสาคร นะตลาดกุ้ง เห็นไหมแต่คราวนี้มันหนักกว่าเยอะ หนักกว่าเยอะเป็นการกระทำคนของคนใกล้ชิดรัฐบาลคือรัฐมนตรีคือนักการเมืองทั้งนั้นติดจากผับที่ซอยทองหล่อซึ่งเป็นผับไม่ได้ขออนุญาตเป็นผับเถื่อนทั้งนั้น ผับเถื่อนพวกนี้เจ้าของก็ยังไม่ได้รับการลงโทษ ฉะนั้นฝ่ายค้านจะเล่นลิเกเรื่องใหม่เนี่ย22ผมไม่อยากรอผมอยากจะดูก่อนนะ ผมอยากจะดูรอบปฐมทัศน์ซะก่อน ไปเล่นตอนนั้นมันก็จืดไปแล้ว มันต้องเอาฮอตฮอตเอาร้อนๆตอนนี้ ฉะนั้นทางที่ดี จะให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จากฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายควบคุมรัฐบาลเนี่ย คุณควบคุมรัฐบาลคุณไปรอทำไมตั้งเดือนเหตุมันเกิดขึ้นทุกวันเชื้อโรคมันติดกันทุกวันเพิ่มวันละพันสองพันพันสองพันพันสองพันคุณประเสริฐไปรอทำไม ไม่ต้องรอ22แล้วไอ้ที่คุณประเสริฐพูดมาเนี่ยประชาชนเขารู้ทั้งนั้นนะว่ามันติดเพิ่มปัญหามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างที่ผมพูดให้ฟัง มันก็คือปัญหาเดียวกับที่ฝ่ายค้านออกมาบอก ฉะนั้นปัญหาที่หนักกว่าโควิดนี่คือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีเงินใช้ไม่มีงานทำ หนี้สาธารณะเพิ่มเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มรัฐบาลไม่มีปัญญาแก้หรอก เพราะภาษีอากรที่เก็บได้มันไม่ได้คนไม่มีงานทำไม่มีรายได้บริษัทไม่มีรายได้มันจะเอาปัญญาที่ไหนไปเสียภาษี หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันขึ้นไปถึง 91% รัฐบาลจะทำไง รัฐบาลจะทำไงลิเกของฝ่ายค้านจะต้องไปเล่นเรื่องนี้ เล่นเรื่องนี้ ว่ารัฐบาลจะทำยังไงว่าให้คนได้มีงานทำได้มีเงินใช้ไม่ใช่รอแต่ว่า ฆ่าตัวตายฮาราคีรีกันทุกวัน ฆ่าตัวตายกันมันมากกว่าไอ้101 ศพ มากกว่า101 ศพนี่คือทุกข์ของพี่น้องประชาชนฉะนั้นผมอยากเห็นลิเกเรื่องใหม่ของฝ่ายค้านรีบแสดงกันในตอนนี้ไม่ใช่ไปรอกันแสดงวันที่22ไม่ใช่มันช้าเกินไปครับ โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้แถลงข่าว หลังการประชุมสบคชุดใหญ่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในฐานะผอ.สบค บอกว่าหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นหลักกว่าพันคน เลื่อนลอยไร้แก่นสารสาระนี่ว่าประยุทธ์นะว่าเป็นคนพูดไร้สาระ นะในแง่เป้าหมาย การเพิ่มทางเลือกวัคซีนให้ความมั่นใจกับประชาชนว่ารัฐบาลจริงจังลงมือแก้ไขความผิดพลาดที่จัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลักถึง61ล้านโดส ก็นั่นแหละครับคุณอรุณี เอามาทำไม61ล้านโดส ผมไม่ใช่พูดหลักลอย เราไปดูข่าวต่างประเทศสิ ในสหราชอาณาจักรในเยอรมันเขาโยนทิ้งเกลื่อนหมดแอสตราเซเนกาเนี่ย นะพูดให้ถูกนะ พูดให้ถูกเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเหมือนนายกอีก ในอเมริกาเนี่ยโยนทิ้งกันเกลื่อนหมดเขาไปเอาไฟเซอร์ เขาไปเอายี่ห้อไฟเซอร์ นะเขาไปเอายี่ห้อพวกที่มันปลอดภัยและได้ผลกว่า และนี่จะไปสั่งมาอีก61ล้านโดสผมก็ไม่เห็นด้วยคุณอรุณีนี่โฆษกพรรคเพื่อไทยเขาออกมาแถลง อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคหนุ่มของพรรคเพื่อไทยก็แถลงว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาฟังแปลก ตั้งแต่แถลงด่วน 4 โมงเย็นวันก่อนเพราะจริงๆแล้วการแถลงด่วนต้องทันทีทันใดโดยเฉพาะการพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้น นายกต้องออกมากำกับการสั่งการอย่างใกล้ชิดแต่ก็เงียบ ต้องรอจนวันเปิดทำงานวันแรกถึงออกมาแถลงและไม่มีอะไรใหม่ออกมาสอนให้ใช้ช้อนกลางที่ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วเคอร์ฟิวล็อกดาวน์ไม่ประกาศรวมถึงแผนการจัดหาวัคซีนที่เป็นรูปธรรมประชาชนไม่ได้ประโยชน์จากการแถลง เป็นเพียงให้พื้นที่ประยุทธ์ระบายความในใจได้บอกว่าที่บ้านก็ใช้ช้อนกลาง <laughs> ก็ใช่ดิอนุสรณ์ เขาก็ใช้ช้อนกลางนะที่บ้านผมก็ใช้ช้อนกลางที่บ้านผมก็คาด หน้ากากที่บ้านผมล้างมือทุกวันเหมือนกัน <laughs> นี่กูมีนายกประเทศนี้ได้ยังไงวะนี่วะ <laughs> ฟังผมอยู่ปะ กูฟังผมกูนึกถึงว่า เรามาถึงวันนี้ได้ยังไงวะนี่วะ มาถึงวันนี้ได้ยังไง เจ๊งบงอย่างคุณอนุดิษฐ์บอกอะผมพูดประจำเจ๊งบงครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เล็งจะซักฟอกในการจัดหาวัคซีนล่าช้า วิโรจน์ลักขณาอดิศร บัญชีรายชื่อก้าวไกลบอกว่าเปลืองค่าน้ำค่าไฟ มาถึงวันนี้ได้ยังไงมาก็เกือบ7 ปีมาเพราะยึดอำนาจมาเพราะมีปืนเพราะมีกฎหมาย คนเขาก็ไม่กล้าพูดมากก็เดี๋ยวก็โดนจับยัดคุก เขาไม่กล้าพูดมากเพราะรัฐบาลนี้มาเฟียนะเว้ย ผมเองไม่ได้พูดอะไรมากแล้วครับพูดนิดๆหน่อยๆแต่ก็เอาความจริงมาแนะนำว่า นี่คือข้อสังเกต ได้ยินไหมคุณประยุทธ์เอ้ยคุณประยุทธ์นี่คือข้อสังเกตว่าเฮ้ยนี่เขาคว่ำบาตรเราหรือเปล่า คว่ำบาตร โดยวิธีธรรมชาติหรือเปล่า ที่เขาไม่ยอมขายให้เราอะ ทั้งที่เขามีทิ้งเกลื่อนหมดไอเอสตราเซเนกาแล้วคุณจะเอาเข้ามาเดือนมิถุนาอีก61ล้านโดสเนี่ย นี่มันคืออะไรฝ่ายค้านต้องถามเรื่องนี้แล้วรีบเปิดสมัยประชุมวิสามัญ คุณจะเล่นลิเกไปเล่นตอนนั้นนะใครเขาจะดู ใครเขาจะดูลิเกเขาดูรู้เรื่องหมดแล้ว เหมือนคุณจะดูลิเกดูหนังเรื่องกูรู้หมดแล้วว่าพระเอกจะไปยังไงผู้ร้ายจะไปยังไงมันจะจบไปยังไงมันรู้หมดแล้วแล้วคุณจะไปเปิดแสดงเดือนหน้าอย่างเงี้ย22พฤษภาก็ยังไม่แสดงต้องไปยื่นขอแสดงต่อในชวนก่อน เอาวันนี้ก่อนไม่ดีเหรอลิเกคณะนี้อยากดู เพราะมันอีกตั้งเดือนหนึ่ง นะอีกตั้งเดือนหนึ่งจะไปรอถึงตอนนั้นทำไม ถามว่ามันเรื่องใหญ่ไหมเรื่องใหญ่สิเพราะประชาชนเดือดร้อนมันเป็นเรื่องระดับโลกไม่ใช่ระดับประเทศแล้วถามให้ชัดเลยว่าทำไมถึงคุณหาซื้อวัคซีนไม่ได้ เพราะคุณไปซื้อในนามรัฐบาล แต่ถ้าคุณซื้อในนามเอกชนสิ มันมีสิทธิ์ เพราะ EEC ก็ดี USA ก็ดีหรือประเทศที่เขาผลิตวัคซีนก็ดีเนี่ย เขาย่อมเห็นในความมีมนุษยธรรมของมนุษยโลก เขามีมนุษยธรรม ถ้าใช้ประชาชนไปซื้อ ใช้ NGO ไปซื้อ หรือว่าใช้ อบจ.ไปซื้อหรือโรงพยาบาลเอกชนไปซื้อเนี่ย จะได้รับการต้อนรับมากกว่ารัฐบาลไปซื้อ เพราะเขามองว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลมาเฟียเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชน นะมีส่วนนิดเท่านั้นที่มาจากประชาชนแต่มันเป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากเผด็จการ คุณอาจจะเถียงผมว่าเอ้าเขาเลือกตั้งใช่ผมไม่เถียงเลือกตั้งอ่ะ500เสียงไม่เถียง ไม่เถียง แต่อีก250เขาเลือกไหมเขาไม่ได้เลือก แล้วมาจากใครอ่ะก็มาจาก3ป.3คนเลือกได้250แต่60กว่าล้านคนเลือกได้500มันยุติธรรมไหม แล้วเลือกแล้วใครได้เสียงข้างมาก แล้วทำไมไม่ให้เขาเป็นรัฐบาล ถ้าเขาเป็นรัฐบาลตามเสียงข้างมากบ้านเมืองมันก็ไม่ย่ำแย่อย่างนี้วัคซีนก็อาจจะได้ฟรีด้วย อาจจะได้มากกว่านี้ถ้ายอมให้เพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลถือว่าเขามาตามครรลอง ถึงจะไม่เป็นประชาธิปไตย 100% ก็เอาเถอะแต่มันมาจากเสียงของประชาชนที่เขาเลือกพรรคนั้นให้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่เวลานี้มันกลับตาลปัตรอยู่มา2 ปี ถ้าดีจริงทำไมเขาไม่ยกเลิก GSP ล่ะ เขาไม่คืนเราเขาไม่เซ็นสัญญาต่อล่ะ ที่เขายกเลิกไป เขาเรียกมาใหม่มาประชุมกันใหม่อ้าวโอเคผมไม่เอาแล้ว GSP เหมือนเดิมให้สิทธิทางภาษีคุณเหมือนเดิม นะเราส่งสินค้าจากไทยไป USA จะ EU ส่งไปไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรหรือเสียก็เสียแต่น้อย เอาเหมือนเก่า ที่เราได้สิทธิมาตลอดระยะเวลา 40 ปีจาก 28 ประเทศของยุโรป เอาเรื่องนี้เข้าไปพูด เอาเรื่องคว่ำบาตรทางธรรมชาตินี่คือการคว่ำบาตรนะครับ แต่ หลายคนไม่รู้พวกเราไม่รู้แต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ให้ฝ่ายค้านเอาไปทำเป็นบทเล่นลิเกคุณจะไปเล่นวันที่ 22 เนี่ยผมบอกว่ามันช้าไป มันช้าไปครับ ลิเกเรื่องใหม่ของฝ่ายค้านมันช้าไป มันต้องรีบเล่นเพราะประชาชนรู้หมดแล้วที่คุณแถลงมาที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อนี้ เขารู้หมดแล้วว่าวัคซีนไม่มามาช้าฉีดไปได้ 600,000 คนเขารู้อยู่แล้วตาย101 คนวันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าติดเท่าไหร่เฝ้าระวังเกือบ 700,000 คน ประชาชนรู้อยู่แล้ว สิ่งที่คุณจะไปพูดเขาไปดูสิ ว่าคนมีงานทำเท่าไหร่ตกงานเท่าไหร่เรื่องจริงตกงานเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกวันนี้ คนตกงานมันมากมายก่ายกองจริงๆครับ มากมายก่ายกองและคนตกงานพวกนี้เขาจะเอางานที่ไหนมา จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ นะ จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้สาธารณะก็พุ่งพรวดพรวดพรวด10 ล้านล้านหรือเปล่า หนี้ครัวเรือนหนี้สินครัวเรือน 91% ของ GDP ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังเงินเดือนคุณ10,000อ่ะ คุณต้องไปใช้หนี้ 9,000 คุณเหลือใช้1,000 เดียวเหลือใช้900คุณต้องไปใช้หนี้ 9,100 เหลือใช้100แล้วคุณพอใช้ไหมนี่คือหนี้สาธารณะ และยิ่งไม่มีงานทำตกงานเท่าไหร่สายการผลิตตกงาน8,400,000 คนสายการท่องเที่ยวตกงาน3,900,000 คนค้าส่งค้าปลีกตกงาน2 ล้าน 2.5 ล้านภาคอุตสาหกรรมตกงาน 5.9 ล้านเด็กจบใหม่นี่เกือบ3 ปีครับเหลืออีก2 เดือนเด็กก็จบใหม่อีก 500,000 คน มันทำงานได้ 10% นี่ยังไม่รวมคนที่ทำงานไม่เต็มเวลาบริษัทงานโรงงานที่ปิดอีกอาชีพอิสระนวดสปาโรงแรมพนักงานโรงแรมขับรถตู้ขับรถบัสเด็กเสิร์ฟนักร้องนักดนตรีตกงานหมด นี่คือความช้ำชอกใจของพี่น้องประชาชนฉะนั้นลิเกฝ่ายค้านเนี่ย คุณนักจะแสดงหลัง 22 พฤษภามันไม่ทันแล้ว เพราะทุกวันนี้มันติดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะดูแลประชาชน ว่าทำไมรัฐบาลเขาทำอย่างนี้ต้องไปเฉ่งปีกันในสภา นะต้องลิเกลงนี้ต้องรีบเล่นผมถึงบอกว่าลิเกเรื่องใหม่ของฝ่ายค้านเนี่ยขอตำหนิหน่อยเถอะแสดงช้าไปหน่อย เห็นด้วยที่ออกมาเนี่ย เห็นด้วยที่ออกมาตำหนิรัฐบาลแต่ช้าไปหน่อยทำไมไม่เปิดสภาสมัยวิสามัญ ทั้งที่มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเป็นเรื่องใหญ่ระดับไทย ระดับของไทยในรอบ100 ปี ในรอบเป็น100 ปีนะครับไอ้โควิด -19 ระยะ3เนี่ย ซึ่งมันป่วยกันมากแล้วมันทยอยป่วยเพิ่มขึ้นทุกวันเมื่อวาน 1,500 วันนี้ขึ้นมา 1,700 พรุ่งนี้จะเท่าไหร่ไม่รู้ ฉะนั้นเรื่องนี้ส่งสารไปถึงฝ่ายค้าน จะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคไหนที่อยู่ในซีกฝ่ายค้าน อยากจะเห็นลิเกโรงนี้เล่นด่วนครับ เปิดประชุมสมัยวิสามัญ ดำเนินการเลยครับเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจกับพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชนเวลานี้ว้าเหววิโบกวิเหวเหวแล้ว ไม่มีที่พึ่งแล้ว รีบมาเป็นที่พึ่งกับพี่น้องประชาชนครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าตั้งแต่ ตี 5:30 และช่วงหลังเที่ยง ชมรายการบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ฟังกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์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 และกดติดตามท่านจะไม่พลาดข่าวนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ